บอกเลยว่าปีนี้บีมมีหลายจุดมากๆที่เป็นความเสี่ยงนะคะทุกคนแต่ว่าบีมก็ผ่านมาได้เลยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนอีกทางหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีมก็ได้ไปสัมภาษณ์VISA J1 ที่สถานกงสุลอเมริกาจังหวัดเชียงใหม่นะคะต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยเป็นการไป Work and Travel ครั้งที่สองของบีมแล้วนะก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่ผลที่ออกมาก็คือบีมผ่านนะคะซึ่งจากคลิปที่แล้วเนาะก็คือคลิปของปีที่แล้วนะคะบีมก็ได้ลงไปแล้วนะคะก็ตอนนั้นเนี่ยภาษายังไม่แข็งเลยต้องบอกว่ากลัวกลัวการพูดกับฝรั่งแต่ทีนี้พอได้ไป Work and Travel ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ทำให้ภาษาของบีมนะคะพัฒนาขึ้นกล้าพูดขึ้นนะเลยทำให้บีมเนี่ยมีกำลังใจที่จะฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นนะคะก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยมั่นใจค่อนข้างจะ confident เลยแหละตอนก่อนเข้าไปเนี่ยนะเกิดจะเข้าไปสัมภาษณ์เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนี้ก็คลิปนี้เนี่ยค่ะอยากจะมาให้กำลังใจคนที่เรียนปริญญาโทและอยากไป Work and Travel คนที่อยู่ปีสุดท้ายหรือว่าคนที่ไม่เก่งภาษาหรือว่าคนที่จะไปครั้งที่สองนะคะทุกคนต้องบอกว่าที่บีมพูดมาทั้งหมดเนี่ยบีมมีครบหมดเลยนะบอกเลยว่าปีนี้บีมมีหลายจุดมากๆที่เป็นความเสี่ยงนะคะทุกคนแต่ว่าบีมก็ผ่านมาได้เลยอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนอีกทางหนึ่งนะคะอย่างน้อยกำลังใจดีเนี่ยมันก็ทำให้พลังงานเราดีด้วยนะอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยปีนี้เนี่ยบีมสัมภาษณ์วันนี้เลยนะคะชุดนี้เลยนะก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันศุกร์นะคะแล้วก็บีมได้รอบสัมภาษณ์ เจ็ดโมงซึ่งเช้ามากเช้ากว่าปีที่แล้วอีกนะคะแล้วบีมก็ได้ลำดับที่สามบีมก็ไปรอหน้าสถานกงสุลเนี่ยตั้งแต่ หกโมงสิบห้าเลยทีนี้อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะว่าปีนี้บีมมีความเสี่ยงหลายอย่างเลยมีทั้งหมดสี่อย่างด้วยกันความเสี่ยงของบีมเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะทุกคนก็คือบีมเรียนปริญญาโทปีสุดท้ายแล้วนะซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าปีสุดท้ายเนี่ยผ่านยากถูกไหมข้อที่สองคือบีมไป Work and Travel ครั้งที่สองแล้วครั้งที่แล้วก็คือปีที่แล้วเนี่ยนะและครั้งเนี่ยคือครั้งที่สองเป็น second time ของบีมนะคะทุกคนก็เสี่ยงเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีคำถามแบบทุกคนก็จะกลัวคำถามนะคะว่าเอ้าเคยไปมาแล้วจะไปทำไมอีกอะไรอย่างเงี้ยข้อที่สามเนี่ยบีมหลอนเองนะทุกคนก็คือว่าบีมอะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อจริงนะคะตอนพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงที่หลังกลับมาจาก Work and Travel ครั้งแรกอะนะปีที่แล้วนะก็กลัวเหมือนกันว่าแบบจุดนี้จะทำให้เขาแบบสงสัยหรือเปล่าแบบมันก็หลอนไปเองอะทุกคนเพราะว่าปีที่แล้วผ่านน้อยมากแบบปีที่แล้วคือโหดเหี้ยมมากแล้วปีนี้ก็ลดความโหดลงนะแต่ก็ถือว่าโหดอยู่ถ้าเทียบกับก่อนโควิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ข้อที่สี่บีมก็หลอนไปเองแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าพอดีว่าปีที่แล้วบีมไปช่วง Spring แล้วก็ไปช่วงมีนาถึงมิถุนาประมาณนี้นะคะแต่ว่าปีนี้สมัครไปช่วง Summer ก็จะเป็นช่วงพฤษภาจนถึงกันยายนซึ่งมันจะมีความเออมันจะมีระยะเวลานานกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าจะทำให้ท่านทูตมีคำถามกับเราได้อย่างเงี้ยคือบีมแค่หลอนหลอนไปเองนะคะจริงๆอาจจะไม่มีผลเลยก็ได้ เรื่องต่อมาก็คือก่อนที่เราจะไปเล่าขั้นตอนเนี่ยซึ่งว่าขั้นตอนเนี่ยมันก็จะเหมือนปีที่แล้วเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเนื้อหาที่จะสัมภาษณ์ไปเนาะปีที่แล้วเนี่ยบีมรู้สึกว่าแบบบีมมากับดวงนะเพราะภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เนาะก็จะบอกว่าปีนี้มูไหมมูนะคะแต่ว่ามูน้อยกว่าปีที่แล้วเยอะมากปีนี้เน้นขอพรนะคะก็จะมีขอพรจากเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บีมเคารพนะคะเอ่อไหว้พระที่บ้านขอพรจาก คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอให้ปู่กับย่ามัดไม้มัดมือให้นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบีมก็พกพระนะคะเป็นพระประจำตัวของบีมอยู่แล้วเนาะก็ อยู่ตรงนี้นะคะตลอดเวลาเขาไม่ได้ให้ถอดเนาะเพราะว่าไม่ได้เป็นวัตถุอันตรายอะไรนะคะแล้วก็ใส่เสื้อสีมงคลเสื้อสีมงคลเนี่ยบีมก็ได้รีวิวไปแล้วนะเผื่อใครแบบสายมูบีมไงบีมใช้แอปซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะคะใครอยากลองใช้เนี่ยก็ สแกนได้เลยนะ หรือว่าจะเข้าไปคลิกลิงก์ข้างล่างก็ได้บีมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปนะคะก็คือ บีม ทู นะคะก็จะใช้ได้ฟรีสามสิบวันเลยแอปนี้เนี่ยไม่มีหักเงินอัตโนมัตินะคะทุกคนไม่ต้องกลัวอย่างเช่นว่าครบสามสิบวันแล้วเนี่ยไม่มีหักนะ ถ้าชอบค่อยจ่ายเงินอ่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างให้ทำด้วยแต่ว่าในแอปเนี่ยจะมีฟังก์ชันนะคะของสีเสื้อมงคลแล้ววันนี้ของบีมอ่ะเป็นสีม่วงอ๋ออีกอันนึงเลยนะคะบีมคิดว่ามีผลอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะบีมก็มีครูบาอาจารย์เนาะเป็นสักยันต์สักยายันจินดามณีค่ะก็เป็นยันไหว้ครูประจำปีของปีนี้ก็ บีมก็เชื่อว่า มาส่งเสริมบีมเหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วบีมไปเทนเนสซีแกตติสเบิร์กใช่ไหมแต่ว่าปีนี้บีมเลือกที่จะไป Wisconsin นะคะเป็นร้านอาหารที่ Wisconsin อยู่เมืองเลคเดตันนะคะแต่ว่าที่พักบีมอยู่ Wisconsin dells นะก็อยู่โซนนั้นแหละที่มีแบบ water park เยอะๆนะคะโปรแกรมของบีมก็เป็น Summer Program เนาะ ไปกับเอเจนซี่ Acadex นะคะซึ่งพี่ๆก็ดูแลดีเหมือนเดิมนะปีนี้ทีนี้เนี่ยบีมรู้สึกว่าบีมไม่รู้ว่าเอเจนซี่อื่นเนี่ยแบบมีแบบนี้ไหมนะแต่ว่าของบีมเนี่ย ทุกปีเลยเขาจะมีการบอกตลอดว่าบีมต้องกรอกอะไรบ้างเอเจนซี่นะคะจะไกด์มาเลยอ่ะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ไกด์มาเลยว่าต้องกรอกอะไรบ้าง ช่องที่เป็น brief อะค่ะทุกคนพี่ๆเขาก็เขียนมานะคะว่าให้กรอกประมาณว่าชั้นปีคณะ เกรดแล้วก็ plan หลังกลับมาบีมจะบอกว่าบีมกรอกไปน้อยมากสองบรรทัดเนี่ย ยังยาวไปเลย บีมกรอกแค่ว่าเป็นนักศึกษาปริญญาโทชั้นปีที่สองคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็บอกเกรดไปนะคะก็สามกว่าแล้วก็เหตุผลที่จะกลับมาบีมบอกว่าบีมจะเรียนต่อนะคะทุกคนก็คือจะเรียน ปริญญาเอกต่อ แค่นี้ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยบีมรู้สึกว่า ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะเพราะว่าเหตุผลที่บีมบอกว่าจะกลับมาก็คือเรียนต่อใช่ไหมเกรดของบีมอ่ะมันก็สมเหตุสมผล สามารถเรียนต่อได้อ่ะทุกคนทุกคนพอจะจะ get feel ใช่ไหมคะว่าคือเกรดมันก็ ก็สามารถที่จะไปยื่นเรียนต่อปริญญาเอกได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยมีผลด้วย ที่บีมชอบ Acadex อย่างหนึ่งก็คือว่า เขาจะนัดให้เราเข้าไปที่ออฟฟิศใช่ไหมพี่ๆเขาก็จะจัดเอกสารให้ว่าแบบเป็นชุดอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบีมมีเปลี่ยนชื่อด้วยใช่ไหมพี่เขาก็จะบอกว่าน้องบีมเอาเอกสารเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่พี่เขาก็จะทำมาเป็นประมาณเนี้ยให้บีม ใช่ เอกสารชุดหลักนะคะ ทุกคนก็จะมี transcript นี่ มีใบ นัดสัมภาษณ์วีซ่านะคะทุกคน มีพาสปอร์ต มีรูปสองคูณสอง สองใบ ใช่ แล้วก็จะมีชุดรองก็คือ statement เอ่ย proof of student ก็คือใบรับรองการเป็นนักศึกษา ก็จะมีใบรับรองการทำหัวข้อของ ไอ เอส ของบีมนะ เอกสารรองอ่ะ ไม่ได้ใช้สักอย่างเลยนะ statement ของแม่บีมก็ไม่ได้ใช้ค่ะ ใครมีพาสปอร์ตเล่มเก่าเอาไปด้วยก็ได้นะคะทุกคน อะไรที่มีผลต่อต่อการทำให้เราแบบ น่าเชื่อถืออะเอาไปเถอะ ค่ะ อันนี้ก็คือเอกสารทั้งหมดนะ ทีนี้ พอบีมได้รอบเจ็ดโมงใช่ไหมบีมไปถึง ข้างหน้าสถานกงสุลอะประมาณหกโมงสิบห้านะคะ ก็จะไปเจอพี่ยามเขานะคะ ก็ใจดีนะ พี่ยามก็จะพูดเพราะมากเลย พี่ยามก็จะบอกว่าเดี๋ยวน้องไปรอตรงโซนเทศบาลนะ แบบอย่าไปยืนออกันตรงทางม้าลายตรงข้ามกับกงสุลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้ามถ่ายรูปนะคะทุกคนแล้วเขาจะให้ลบนะคะ มันเป็นสถานที่แบบ ไม่ให้ถ่ายรูปนะ อืม ถ่ายได้แค่ป้ายอะป้ายที่แบบบีมขึ้น อ่ะบีมขึ้นให้เลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็น story ที่แบบแฟนบีมแท็กมานะ เขาก็น่ารักนะคะ เขาก็บอกว่าประมาณเดี๋ยวประมาณ เอ่อหกโมงห้าสิบแบบพี่จะเรียกนะอะไรเงี้ย ก็ไปนั่งรอกันก็ตื่นเต้นนะคะ แฟนบีมก็ติวให้นิดหน่อยก็คือทวนกันนิดนึงว่าแบบเราต้องพูด keyword ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอ หกโมงห้าสิบปุ๊บพี่วิวนะคะ พี่ Acadex นะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย พี่เขาก็มาเช็คชื่อแล้วว่าแบบเออบีมมาแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย น้องคนไหนมาแล้วต้องบอกว่าบีมรู้สึกว่าแบบ คือบีมยังไม่เห็นปอโทนะ อืมบีมก็แก่สุดนะคะแล้วทุกคนแบบเสื้อดำม่วงเนี่ยท่ามกลางน้องๆนักศึกษานะ ก็แอบรู้สึกแก่อยู่ พอเช็คชื่อปุ๊บบีมก็เลยไปยืนอยู่ตรง มันจะมีทางม้าลายเนาะ ปุ๊บบีมก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นรอพี่ยามเรียก หกโมงห้าสิบปุ๊บพี่ยามบอกว่าให้คนที่อยู่ในรอบเจ็ดโมงอะ ไปต่อคิวอ่าข้ามไปที่หน้ากงสุลเลย ก็ไปต่อคิวแล้วก็ยื่นใบเนี้ยค่ะ อืม ใบแบบพาสปอร์ตกับใบนี้นะ ให้กับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องกระจกนะคะ ให้เขาแบบเช็คเอกสารว่า เออเนี่ย วันนี้เนี่ยเราได้มาสัมภาษณ์วีซ่าตามที่เราทำการนัดหมายไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบีก็ได้คิวที่สามนะคะทุกคน ทีนี้พอเรายื่นเอกสารปุ๊บ ก่อนหน้าบีก็จะมีสองคนเนาะ น้องที่ได้เบอร์หนึ่งกับเบอร์ที่สองนะคะ ก็น้องเข้าไปก่อน ไอตอนที่เข้าไปเนี่ยเราจะต้องยืนรออยู่ข้างนอกค่ะ ให้เข้าไปทีละคนนะ เพราะว่าเขาจะตรวจของตรวจร่างกาย ใครมีโทรศัพท์ ใครมีอะไรที่ต้องฝากอ่ะ ก็จะได้ใบอ่ะใบฝากอ่ะก็จะได้ห้อยมือมาเป็นใบสีเขียวๆ แต่ว่าบีมไปกับแฟนนะคะ บีมก็ฝากโทรศัพท์เนี่ยไว้ไว้ที่แฟนก็เลยทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรที่ต้องฝากอ่ามือก็โล่งเลยเข้ามือโล่งเลยนะคะทุกคนอ่ะลืมบอกไป ตอนแรกบีมใส่แมสนะ ตอนที่ตรวจร่างกายก็ผ่านได้ดีเนาะพอเข้ามาปุ๊บ ของที่เชียงใหม่นะคะ ขั้นตอนถัดจากการฝากของอะค่ะ มันจะต้องผ่านประตูเข้ามาใช่ไหมทีเนี้ย ตู้กดคิวอ่ะ มันจะอยู่ฝั่งขวามือ มันจะมีฉากกั้นอยู่ด้วยน้องบางคนแบบว่าจะอ้าวเครื่องอยู่ไหนว่าฉากกั้นนะคะบังเนาะก็เดินมานิดนึงจะมีแบบ เครื่องนะคะ ที่จะพิมพ์บัตรคิวให้อ่ะอยู่ขวามือจริงๆนั่นแหละอยู่ในจุดที่แบบเห็นชัดเลย แล้วก็จิ้มบนสุดนะคะ เพราะว่าเขาก็ถามว่าแบบมาทำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ มาวีซ่านะก็จิ้มบนสุดก็จะได้คิวมา ซึ่งบีมก็ได้คิวที่สามอ่าทีนี้ก็พอได้คิวปุ๊บเราไปนั่งรอ ก็จะมีเก้าอี้อยู่ สามารถรองรับได้คนประมาณ ยี่สิบคนได้ อืมก็นั่งรอตรงนั้นนะคะ แป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีมั้ง น้องเบอร์หนึ่งก็โดนเรียกเข้าไปละเรียกเข้าไปห้องที่จะสัมภาษณ์นะคะ สักพักก็น้องเบอร์สองเข้าไปต่อ ทีนี้ก็เรียกเบอร์บีมเข้าไป อ่า เราเป็นคนแรกๆไง ปุ๊บ เราเรียกเข้าไปแล้วก็เปิดประตูเข้าไปนะคะ ก็จะเอาเอกสารเนี่ยไปตรวจก่อน ให้พี่คนไทยนะคะ พี่คนไทยจะสัมภาษณ์เรานิดหน่อยอย่างเงี้ย ก่อนที่จะถึงมือท่านทูตนะคะ เป็นข้อมูลจำเป็นนะ พี่เขาจะสัมภาษณ์เราก่อนเนี่ย ก็คือเข้าไปพูดก็สวัสดีค่ะแบบพี่เอาอะไรบ้างคะ เขาก็ยื่นมา ยื่นมาให้เลย เอกสารชุดหลักบิ๊กก็ยื่นให้ก่อน ปุ๊บ พี่เขาก็ดูละ อ้าว มีเปลี่ยนชื่อเหรอ แจ้งหรือยัง ก็เรียบร้อย บิ๊กก็แจ้งหมดละ ไปครั้งที่สองเหรอ ไปกับ Acadex ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย บิ๊กก็ใช่ค่ะ ไปกับ Acadex เหมือนเดิมแล้วนี่ ปุ๊บ บิ๊กรู้สึกว่าของบีมนานกว่าน้องเขาอะ นานกว่าน้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะ อืม แต่ก็ พี่เขาน่ารักนะคะ ก็ไปลามาไหว้เนาะ เสร็จแล้วก็ไหว้ขอบคุณเขาก็จะคืนเอกสารชุดหลักของเรามานะ เพื่อที่จะไปยื่นให้กับท่านทูตต่อนะคะ ทีนี้น้องเบอร์หนึ่งน้องเบอร์สองน้องบีมเบอร์สามเนี่ยก็ไปยืนต่อแถวกันในตำแหน่งที่พี่ๆเขาให้มายืนรอนะคะ ก็ ท่านทูต ซึ่งบีมก็จำชื่อไม่ได้ หรือว่าไม่เห็นชื่อ หรือว่าไม่ได้สังเกตอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน ก็เปิดม่านมา <laughs> เปิดมาปุ๊บ หน้าตาไม่ยิ้มอ่ะ อืม ไม่ยิ้มแล้วก็ค่อนไปทางแบบหน้าเคร่งขรึมนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับแบบอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่จอยอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของเขานะคะ ก็จะผมสีน้ำตาลคาราเมล เซ็ตผมเนี้ยบเลยแหละ เขาจะท้วมๆผิวขาว มีเคราวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตสีม่วงอ่อนโทนชมพูอะประมาณเนี้ย อืม ไม่มีใครคุยกันนะคะ ทุกคนทุกอย่างเงียบมาก สักพักเบอร์สี่เบอร์ห้าก็โดนเรียกมาไง อืม มันก็แบบ เดินสวนกันไปเดินสวนกันมาเออบีมรู้สึกว่าปีนี้ภายในห้องอ่ะค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคะภายในภายในห้องสัมภาษณ์นะเพราะว่ามันเหมือนเดินชนกันไปเดินชนกันมาแล้วก็เปิดสัมภาษณ์แค่ช่องเดียว แล้วก็ บีมก็ได้กับท่านทูตท่านนี้นะคะและที่น้องเบอร์หนึ่งเข้าไปปุ๊บโอเคก็สัมภาษณ์ไปบีมอ่ะยืนในตำแหน่งที่ห่างจากหน้าต่างที่สัมภาษณ์อ่ะประมาณ สองวาครึ่งอ่ะแต่ว่าบีมได้ยินเสียงเขานะอืมเขาค่อนข้างจะได้ยินคำถามของน้องที่โดนสัมภาษณ์ก่อนหน้าทั้งคู่เลยแต่ว่า เราอะใจแป้วแล้วเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเขาก็คืนพาสปอร์ตให้น้องๆอะไรเงี้ยเราก็แบบอ่ะถ้าหนึ่งสองไม่ผ่านอะโอกาสที่เราจะผ่านมันก็อาจมีน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาดูไม่ joy เลยหน้าก็ไม่ joy เลยทุกคนแบบไม่ยิ้มอะไม่เห็นเขายิ้มเลยแต่เราก็ใจดีสู้เสือนะคะทุกคนสิ่งที่บีมทำนะคะคือบีมถอดแมสเพื่อความมั่นใจ แล้วก็เขาจะได้เห็นด้วยว่าเราอะมีสีหน้าท่าทางไงตอนที่คุยกับเขาคือ eye contact มันเห็นอยู่แล้วแต่ว่าการยิ้มการอะไรเนี่ยเขาจะได้เห็นด้วยบีมก็โชว์ยิ้มสยามเลยนะคะก็ถอดแมสปุ๊บ ก็เดินเข้าไปแล้วก็ good morning เขานะคะก็ say good morning เขาก็ good morning how are you นะคะเขาก็หันมายิ้มให้นะทุกคนก็คือเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเขาก็หันมายิ้มแล้วแล้วเขาตอบนะทุกคนพี่ที่เราบีมถามท่านทูตท่านหนึ่งแล้วเขาไม่ตอบบีมอะแต่ว่าปีนี้เขาตอบนะบีมก็ได้ยินว่าเขาบอกว่าก็ I'm fine นะคะประมาณนี้แหละประมาณ I'm fine นี่แหละก็คือแบบเออก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณที่ถามอะไรอย่างงี้ปุ๊บก็ปล่อยให้ท่านนะคะแบบคีย์คอมไปแล้วท่านก็ระหว่างนั้นนะท่านดูเกรดบีมด้วยนะทุกคนในทุกเอกสารอ่ะดูดูเกรดแบบใช้เวลานานกว่าอันอื่นอะไรอย่างงี้แต่มันแต่มันเวลาสั้นๆนะเขาดูเสร็จแล้ว เขาก็ถามว่าปีที่แล้วไปมาหรอบีมรู้สึกว่าสำเนียงเขาอ่ะ ปีนี้ฟังออกสำเนียงเขาช้านะแล้วก็ พูดรู้เรื่องอืมเหมือนเขาเหมือนเขาตั้งใจถามเราอะตั้งใจที่จะฟังด้วยเขาก็ถามว่า แบบปีที่แล้วไปมาหรอบีมก็เลยว่า yes this is my second time นะคะก็บอกเขาไปปุ๊บเขาก็อืมอย่างนี้ปุ๊บ แล้วเขาก็ถามว่าปีที่แล้วไปทำอะไรล่ะอย่างนี้ ทีนี้ทุกคนแล้วบีมตื่นเต้นบีมก็พูดแบบคือบีมตอบได้นะแต่ว่าทุกคนเข้าใจคำว่าแบบลิ้นพันกันไหมแล้วแบบ word มันเปลี่ยนอะแกตตินเบิร์กเนี้ยบีมพูดว่าแกตรินซี่นะคะทุกคนก็คือเอาแกตตินเบิร์กกับเทนเนสซีมารวมกันไปเลยอะไรอย่างนี้อืมเขาก็ขำบีมแล้วเขาก็แบบอืมแล้วปีนี้เราไปทำอะไรบีมก็บอกว่าเออปีนี้ไปทำตำแหน่งนี้นะที่ร้านนี้นะ รัฐนี้นะเมืองนี้นะบีมอ่ะก็ยังตื่นเต้นอยู่ทุกคนเข้าใจไหมมันก็แบบผิดๆถูกๆแบบ ไม่ได้เรียงตาม grammar ไม่ได้เรียงตามภาษาไทยที่เราควรจะพูดแต่พูดครบอันนี้คือคะแนนที่บีได้รับในวันนี้บีมบีมให้ตัวเองนะเพราะว่าพูดเสียงดังฟังชัดชัดถ้อยชัดคำเป็นตัวของตัวเองอืมเหมือนเหมือนแบบเราพูดออกไปแบบโดยธรรมชาติอะไม่ได้ท่องอะอืมแล้วท่านก็ยิ้มนะเขาก็ it's okay อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าเอออ่านใบนี้หรือยัง แล้วเขาก็พลิก ดี เอส ของบีมอะแล้วเขาก็ลงปากกาเลย แล้วบีมก็วู้ผ่านแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ดีใจก็เก็บทรงอยู่อะไรอย่างงี้เขาก็เลยบอกว่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเขาก็ยื่นใบนี้ให้อะค่ะ บอกว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันอะไรนั้นไม่รู้สักนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งไปให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่ก็แบบ thank you เขาไปแล้วก็บอกว่า have a good day แล้วเขาก็ยิ้มอีกครั้งหนึ่งมันก็เป็น moment ที่น่ารักนะคะ ทุกคน อันเนี้ยก็จะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็พอได้ใบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ออกมาเลย อืมก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย ออกมาปุ๊บก็เจอแฟนนะคะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามของประตูเนาะซึ่งมันมองข้ามถนนไปอะเห็นเขาอะไรเงี้ยเขาก็กลัวว่าเราจะไม่ผ่านอะไรเงี้ย ส่วนพี่วิวพี่เอเจนต์นะคะเด็กเนาะพี่เขาก็รอเราอยู่เหมือนกันคือเห็นทั้งสองคนเนี่ยยืนรออยู่เขาก็ถามว่าบีมเป็นไงอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็โชว์ไปแค่นี้นะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ก็คือผ่านอะไรเงี้ยใครที่ผ่านแล้วนะคะ ก็รอได้รับวีซ่าแล้วก็ไปรับที่ไปรษณีย์เราได้กรอกไว้นะคะ ว่าเราจะไปรับที่ไหนอย่างของก็รับที่เชียงใหม่นะคะไปรษณีย์แม่ปิงอะไรเงี้ยระหว่างนี้ก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินได้เลยนะ อืมปีที่แล้วบินก็ทำอย่างนี้นะคะ จองตั๋วเครื่องบินเลย แล้วพอได้รับก็รอเตรียมบินนะคะ จะได้แบบไม่ช้าด้วย ก็ขอให้คลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับทุกท่านนะบีมเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนบีมเชื่อเถอะว่าถ้าเรากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็ไปเจอกันที่อเมริกานะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ